สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนอื่นเลยฮะให้ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทำให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ2ครับ อันนี้สำคัญกว่าทุกช่วงเลยนี่เลยลิงก์ที่น้องเขาแปะไว้ที่มันบอกโซเชียลมีเดียเราเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่ามันครบรอบ 8 ปีของ Soupper Sub และ 12 Man สำหรับใครที่ไม่รู้เริ่มที่ 12 Man ต่อมากลายเป็น Soupper Sub นะครับ 8 ปีแล้วมีอะไรฮะ ส่วนลดเพียบเลยในกลุ่มเบรก เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาในกลุ่มเบรก open chat เราคือไหน ส่วนลดเยอะยิ่งกว่าคือในส่วนของกล่องต่างๆฮะแม้กระทั่งรุ่นที่เราเปิดอยู่ตอนนี้มันมีราคาพิเศษมีมาเป็น wave อาทิตย์นี้ wave นี้อาทิตย์นี้ wave นี้เพราะฉะนั้นสำคัญจริงๆไม่อยากให้พลาดในส่วนของแจกไม่อยากให้พลาดในส่วนของส่วนลดของกล่อง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเอากล่องไปเปิดเล่นเอง รวมไปถึงในส่วนของ Super Premium Pack ที่เหลือน้อยมากๆแล้ว และในส่วนของซีรีส์2ของ Super Pack ฮะไปสามารถติดตามกดซื้อกันได้เลย อันนั้นเองเนี่ยทุกโซเชียลมีเดียราคาเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นแต่ที่สำคัญคือซูอยากจะย้ำจริงๆคือในส่วนของกล่อง เพราะณวันที่ถ่ายเองเนี่ยกล่องบางรุ่นเราลด 15-20% เลยนะครับ และไม่มีเงื่อนไขเลย กล่องเดียวก็ลดเท่านั้น ไปสามารถหารายละเอียดได้น้องเขาไม่ได้พูดเยอะ ส่วนนี้ทำอะไรใช่ไหมวันก่อนดูซุปเปิดในส่วนของ Hobby Box ไปแล้ว แล้วซุปบอกว่ามันมีส่วนของ Hobby ในส่วนของ Mega ในส่วนของ Blaster ที่เอาเข้ามาไทย เราจึงจะมาลองเปิดในส่วนของ Mega Box สู่ Mega Box ราคาเลยนะณตอนนี้เราขายกันอยู่ที่ 2,500 บาท ชนเมืองนอกเลยฮะ สามารถเช็คได้ Authorized Dealer ขายราคาเดียวกันหมดก็คืออยู่ที่ 2,500 บาท 1 กล่องมี 6 แพ็ค 1 แพ็คมี 10 ใบ สามารถลุ้น short insert ได้ 1 กล่องเขาการันตี 2 run ควรจะมีนะการ์ด run 2 run แล้วก็จะมี Exclusive ในส่วนของลายของเขาที่ควรจะออก 3-4 ใบ และมีสิทธิ์ลุ้นลายเซ็นลุ้นพวก SSP Insert ได้คิดว่าจะได้ไหม Who knows อยากให้ได้ อยากให้สักครั้งที่ไม่เกลือ คราวนี้แหละจะลองเปิดดูมา ลุย Mega Box ฮะสักครั้งที่ต่อให้เพียง Mega Box 2,500 จะเปิดขบูม จะเปิดของโหดให้ดู คอยดูดี คนละทุกคนมันต้องมีของดีบ้าง go นี่นะ 10 แพ็ค per box 10 card per pack โลโก้ FIFA อันนี้คือ Mega Box ย้ำไม่ใช่ Mega Hobby นะครับ มันมี SKU อันนึงเรียกว่า Mega Hobby แต่อันนั้นไม่ได้เข้าไทยนะครับ อันนี้คือ Mega Box นะจ๊ะ นี่ มาดูกัน รวดเร็วทันใจ 6 ซอง ซองละ10 ใบ 60 ใบหาถังขยะก่อน go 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 ของโหดมาแน่ทุกคน มีปัญหาเรื่องการอ่านชื่อนักบอลบางทีมแน่นอน ลุยส์อาราโฮจาโคโบรามโม นี่คือลีมาฟลูมิเนเซ่นี่คือ Exclusive ที่บอก กับอัลอินโมฮัมหมัดอับบาสอัลบาลูชีนี่ฮะมันจะเป็นกึ่งแบบ เหมือนโมโจเห็นปะแต่มันจะไม่ run แต่กล่องเราควรจะมี2 run นะ แต่นี่ได้2ก็คือที่เหลือจะเป็น base card ครับ นี่เข้าใจว่า 4 หรือ 5 Exclusive ถ้าสุจำไม่ผิดนะครับ2 run 4 ถึง 5 Exclusive ลูกวินเซนซาลมอนรอนดอน เปโดรฟลูมิเนเซ่อันนี้ก็เป็นเหมือน ได้ insert เอ็นฟิเอโกแล้วก็ ยูซุฟเบลาลี เดจูนิส เท่ากับท่า3แล้วนะ อันนี้เท่ากับซองนี้ออก2 insert เอ้ยออก1 insert กับ1 Exclusive Prism เท่ากับ3 Exclusive Prism แล้วยังไม่เจอการ์ด run อันนี้ก็เหมือนยังไม่เจออะไรนะ อันนี้คูชนอฟ กูแลเจอ insert Prism ด้วยเดลเปียโร Legendary Talent สวยดี ตัวนี้ รู้ยังเป็น Prism มันจะมีเขียนนี่ไงฮะเผื่อใครไม่รู้เห็นไหมมันจะมีเขียนว่า Prism แล้วก็บอจนิกอุลซานฮุนได บอฮานิช เท่ากับ4 Exclusive Prism ไม่เห็นเจอการ run เลยอ่ะอันนี้อาจารย์ run แรกมาละ เตียโกซิวา มาซาตัวโนขอ run มาซาตัวโนเลยไหม pink ใบแรกได้เป็น pink ใครอะ คุชนอฟ RC ด้วยนะ ทับ299ตอง1111ทับ299คุชนอฟแล้วก็ได้กิเทน เท่ากับเราได้5 Exclusive แล้วได้5 Exclusive 1 run ควรจะเหลือ1 run แล้ว maybe 1ฮิตไหมเผื่อฟุกได้ฮิตไหม ดีมาเดีย ได้แบชยูเว่ได้โลโก้ทีมแบชยูเว่ครับ วัตเจน พริซึม ซาสบวกดากิม กับไซเซโดเท่าได้มาอีก2 Exclusive ถ้าสองท้ายควรจะมี run อย่างนี้เราก็มีฮิตสิเพราะนัดอยู่นี้เราได้1 2 3 4 5 6 7เลยนะ ลายนี้สวยดี1 run อันนี้ก็ควรจะมีอีก1 run นี่ไง มีอีก1 run จริงด้วย ถ้าเราไม่ได้ฮิตพิเศษ <laughs> Prismatic ดอนนารุม่า อันนี้เหมือน Orange เลย คาเนกลู อินเตอร์ ทับ199 175ทับ199คาเนกลูแล้วก็วันมอมาเซโลอาลฮันเดอร์ของซันดาว ที่เหลือเป็น base card มา เดี๋ยวจะสรุปให้จ่าว่าได้อะไรบ้าง นี่ฮะ Mega Box 1กล่องนะ ได้ base card 1 stack นี่ แล้วก็นี่ได้ insert ต่างๆนี่นะ แล้วก็เหมือนที่บอกฮะได้ Exclusive Prism ของเขาเองที่มันเหมือนลายกึ่งโมน่าจะเป็นลาวามากกว่าโมโจ น่าจะเหมือนกึ่งลาวามากกว่าเนี่ยเหมือนเป็นลายลาวา อันนี้พวกนี้จะไม่ run นะครับ ส่วนที่ run ซุปได้ไม่ดีได้ run สูงได้ 199 กับ 299 2 ใบ ซึ่งเขาการันตี 2 ใบอยู่แล้วนี่ฮะซึ่ง ในส่วนของ price point ก็น่าวัดแหละเผื่อได้ run ต่ำเผื่อได้ลายเซ็นแล้วก็สามารถออกพวก SSP insert ได้ด้วย ในส่วนของ price point เหมือนที่บอกฮะอันนี้มันอยู่ที่ 2,500 บาท ก็แล้วแต่มุมมองคนหรือบางคนจะ go big แล้วไปในส่วนของ Prism Hobby Box เลย แล้วก็เจอ Error Box อยู่เหมือนใครจะเจ้า <laughs> ก็เป็นไปได้ อันนี้แล้วแต่เพราะฉะนั้นอยากฟังคอมเมนต์กันมาเยอะว่ารู้สึกไงกับการที่ Panini มีทั้ง Hobby Box Mega Box Blaster Box อยากให้เปิดกล่องประเภทไหนสำคัญสุดๆเลย 3 เรื่องก็คือ 1 กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย 2 ครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นต่างๆ อยู่ในส่วนของเบรกเอง ในส่วนของส่วนลดกล่องเอง เพราะฉะนั้นติดตามโซเชียลมีเดียเราไว้ไม่ใช่ 3 เรื่องสิ2เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กดติดตามโซเชียลมีเดียเราไว้ครับ เพราะว่าเราจะมีของแจก เราจะมีของ random เต็มหมดเลยเดือน 10 เพราะว่ามันเป็นครบรอบ 8 ปีของทาง 12 Man และก็ Super Sub ครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับผม